หนึ่งสองสามสี่ห้าครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับแผนกหิรัญยิกนะครับเนี่ย กำลังนับต้นเงินนะครับที่จะ ทำบุญพระป่าถวาย วัดพิโสภารามนะครับในงานวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระภาวนาสุตาภิรัตน์นะครับ เด้อได้พระอาจารย์มหาออดี้นะครับเฮรัญยิกใหญ่นะครับพระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์นะครับ พระอาจารย์ชัยโยนะครับมหาชัยโยนะครับ ทิดหมูนะครับนี่โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับคุณพ่ออุบลนะครับ ลุงปู่เชื่อมนะครับนี่นะครับแผนกการเงินนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ถ้าไม่บุญดีจริงๆไม่ได้จับเงินแต่เช้านะครับ ได้หลายปันไดครับ
หนึ่งหมื่น
ห่วย
สองร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
ลายมือของใครก็ไม่รู้นะครับ ตัวไหนตัวนี้
หนึ่งศูนย์
โอ้ย
สองแปดหนึ่ง
นะครับตัวเลขแบบนี้นะครับมันก็เลยอ่านยากนะครับหนึ่งหมื่น สองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับเด้อเฮ้อ แปดสิบสองหรอบ่ แปดสิบสองนะครับ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสองบาทนะครับต้นบุญวัดพิโสภารามนะครับ เด้อนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับหลังจากฉันภัตตาหารแล้วก็มาตั้งต้นเงินนะครับเนี่ย จะนำไปถวาย ถวายข้างบนหรือถวายตุกุฏิครับนี่ ชั้นสองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายภาพด้านบนนะครับ มีพิธีต่างๆอยู่ด้านบนนะครับชั้นสองของศาลาปฏิบัติธรรมสารธรรมมหาเถระนะครับเอาขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ